และมุมมองใหม่ๆจากผู้มีความรู้โดยตรงครับ แล้วก็มีทั้งมีทั้งตัวอย่างที่ ที่หาได้ดูได้ยากในสื่อต่างๆ หรือแม้แต่ จากประสบการณ์จากคนจริงที่เขาไปเผชิญมาครับ ทำให้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ค่อนข้างจะแม่นยำและแน่นอนกว่า
ครั้งแรกครับที่อาจารย์ได้ทาบทามมาให้มาร่วมงานเนี้ยคืออาจารย์บอกแค่ว่ามีงานที่ให้จัดทำอินโฟกราฟิกแล้วเราซึ่งคณะเราสอนเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็คิดว่าคงไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ก็คือแบบว่ามาช่วยทำแต่พอได้เข้ามาแล้วคือคือซึ่งคนที่อยู่ในสายงานนี้อยู่แล้วอะจะรู้ตัวเองว่าตัวเองอะเป็นแรงงานมากกว่าคนคิด ก็จะรู้ว่าอ๋อเรามารับมารับสื่อแล้วเราก็ทำจบแค่นั้น แต่ไม่คิดว่าแบบเราต้องมาแบบนั่งวิเคราะห์เองว่าเอ้ยเราต้องตีแผ่เรื่องนี้นะเราต้องเอาโจทย์เรื่องนี้เราต้องแบบว่า message อย่างนี้คือปกติอะในสายงานเราคือเราจะแค่เป็นคนแค่เข้าไปนั่งในห้องแล้วก็นั่งฟังว่าอืม art direction มันควรจะเป็นอย่างนี้นะเราควรจะสื่อสารอย่างนี้เพราะว่าจะมีคนที่เอาสารนะที่เขากลั่นกรองแล้วมาให้เราอยู่แล้วไม่ถึงกับว่าคนทำมาต้องมานั่งคิดเองอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งในความคิดผมมาตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่เราที่เราอยู่ตอนเนี้ย ไม่ไม่น่าจะมาคิดถึงขั้นนี้ครับพอเราได้มาเรียนรู้เองปุ๊บเราก็เลยว่าเฮ้ย คือพอเราได้มาจับปัญหาเองอะ เราก็ได้รู้ว่าคือคนที่คิดมาเขาต้องมีความรอบคอบขนาดไหนมีการคิดถี่ถ้วนว่าเขาต้องมองไปด้านด้านนี้นะโดยที่ไม่ให้กระทบฝั่งนี้ แล้วก็เอาความรู้ที่เขาได้มาเอา เอ่อเทคหรือว่าข้อความที่เขาได้มาเนี่ยมาส่งให้เรา ไม่ใช่ว่าแค่แบบว่าเราแค่นั่งรอเขาโยนเทคมาให้อะไรเงี้ยครับ เราก็ได้พัฒนาส่วนนี้ด้วย
ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะที่แบบว่าได้ฟังเออวิทยากรต่างๆที่มาพูดเรื่องปัญหาสังคมอะค่ะก็คือเหมือนแบบว่า จาก จากเออปกติแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไล่รับข่าวสารมาอยู่แล้วอะค่ะว่าแบบสังคมทุกวันนี้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างตามทีวีหรือในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง ตอนนั้น ตอนตอนที่ได้ฟังวิทยากรเนี่ยก็เลยก็รู้สึกว่าแบบเป็นปัญหาที่แบบ insight หรือว่า ลึกจริงๆจากคนที่ทำงานทางด้านนั้นนะคะการที่ได้เข้ามาในร่วมร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้ค่ะค่อนข้าง รู้สึก ว่าตรงกับสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะก็คือทุกคนสามารถช่วยเหลือสังคมได้แต่ว่าก็คือจะขึ้นอยู่กับ ความรู้ความสามารถค่ะถ้าเรายิ่งแบบถ้าเกิดเป็นสิ่งที่เรารู้และเรียนรู้มา ตลอดเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราสามารถ นำตรงสิ่งตรงเนี้ยไปช่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากอะค่ะ
พอเรา มาเห็นคนที่ทำกราฟิกจริงๆเนี่ยเราก็เฮ้ยมันมีมันมีวิธีวิธีการหรือว่ามันมีมันมีองค์ความรู้ที่ ที่เป็นจริงอะครับ คือตอนแรกผมใช้แบบเดาๆสุ่มๆเอาอะไรเงี้ยแต่พอพอได้ได้มาเรียนรู้แล้ว ก็เลยเปลี่ยนมุมมองจากจากที่มองว่าดีไซน์มันก็คือดีไซน์เฉยๆอะไรเงี้ยแต่แต่กลายว่าผมเห็นดีไซน์อ่ะมีคุณค่าบางทีหรือบางครั้งมากกว่าศิลปะก็ได้ครับ มันอยู่ที่วิธีการนำเสนอมากกว่า สิ่งที่ได้มาทั้งหมดมันก็เลยเกินความคาดหวังไปหมดเลย เป็นแทบทุกอย่างก็เป็นประโยชน์ต่อต่อคนทำศิลปะอย่างตัวผมเอง แล้วก็ผมคิดว่าต่อเพื่อนๆผมที่เรียนศิลปะในในในส่วนนี้เป็นประโยชน์มากเลยครับเอ่อทำมันมันมันทำให้คนที่เรียนศิลปะอย่างผมหรือเพื่อนๆเนี่ย ลดบทบาท ในการทำงานเพื่อตัวเอง อย่างเดียวครับ มันทำให้เราทำงานเพื่อคนอื่นมากขึ้น ผ่านเนื้อหาของสังคม ผ่านการ พูดถึงปัญหาของสังคมอะไรเงี้ยครับ
เอ่อสิ่งที่ได้เรียนรู้จาก เอ่อการมาสัมมนาครั้งนี้นะครับ การ Workshop ครั้งนี้ จริงได้เรื่องของ การจับคอนเทนต์ การจับเนื้อหา ของ ของเนื้อเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะเป็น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 ปัญหาใหญ่ๆอะไรครับ จับมาให้มันเป็นประเด็นที่เข้าใจง่าย แล้วก็เป็นประเด็นที่มันน่าสนใจ เป็นประเด็นที่คนหลายคนมองข้ามนะครับ เป็นการจับประเด็นแล้วก็ทำการนำประเด็นที่ที่เรา ที่เราประชุมกันว่ามันว่ามันค่อนข้างยากครับ ย่อยข้อมูลออกมาให้มันเข้าใจง่ายที่สุด ในการสื่อสารนะครับ ก็จริงๆเกินความคาดหวังไปด้วยซ้ำอะครับ เพราะตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็น Workshop ในการทำ info แบบ info ที่ทั่วไปตลาดมีอยู่นะครับ แต่มันกลับกลายเป็นว่า มันเป็น Workshop ที่ทำให้เรา ตีโจทย์ตั้งแต่ข้อมูลไปจนถึงการย่อยข้อมูล แล้วก็การสื่อสารแบบแบบที่ แบบที่เราเข้าใจว่า info มันคืออะไรก็ได้เลยครับ ที่มันสามารถ เล่าเรื่องในการย่อยข้อมูลให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะก็สำหรับ Workshop สามวันนี้นะคะ รู้สึกว่าพวกเรานักศึกษาจากมหาจากอัสสัมชัญเนี่ยรู้สึกว่าเราได้เหมือนมีการรับรู้ถึงการวางแผนกระบวนการความคิดที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าการที่เราเริ่มรับรับสารหรือรับข้อมูลจากพี่ๆวิทยากรมาเนี่ย เราจำเป็นต้องนำมันมาตกตะกอนเพิ่มอะไรเงี้ยเพื่อมานำเป็น ทำเป็นกระบวนการมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะนำไปทำเป็นผลงานจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆตอนแรกไม่ไม่ได้คิดว่าหัวข้อ Workshop จะค่อนข้างจะหนัก หนักหนักแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่าหัวข้อ Workshop ที่ที่มาทำมันเป็นเหมือนเรื่องที่ไปอีกอีกระดับหนึ่งแล้วค่ะเหมือนเด็กมหาลัยอาจจะยังไม่ ไม่ไม่เข้าไปถึงหัวข้อที่มันหนักมากขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องรู้ไว้เพราะว่าเหมือนเรากำลังจะก้าวต่อไปเป็นเป็นคนที่ต้องเข้าไปทำงานอะไรเงี้ยเหมือนเรื่องพวกนี้มันก็จะเริ่มใกล้ตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า เป็นหัวข้อที่เราน่าจะทำทำความรู้ไว้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
มันสนุกอะเราได้อะไรจากมันเยอะมากแบบวิธีการคิดของ เวลาเรามาแชร์ความคิดกันแล้วแบบโต้เถียงกันแล้วแบบวิธีการคิดใหม่ๆแล้วก็แบบดูเพื่อนเสนองานเนี่ยค่ะก็ได้แบบวิธีการนำเสนองานแบบใหม่ๆที่แบบเออบางทีเราก็ยังไม่เคยเห็นแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจก็รู้สึกดีนะคะ รู้สึกว่า เออจริงๆแล้วมันแบบ ความรู้เราไม่ได้อยู่แค่แบบการโฆษณาไม่ได้อยู่แค่การขายอะไรเงี้ยก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติอะไรได้บ้าง